ฟองน้ำนี่ก็ต้องเนียนละเอียดด้วยเนาะ
ทาสียัง
ยังไม่ทาสีแต่ก็เหมือนทาสีเลยนะลูก เนียนมากเลย
ไม่บอก
เพิ่งเคยเห็น ขัดซะเนียนเลย สวยมาก อันนี
โอ้ยสว้ย
เขาเรียกว่าทาสีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> ลูกชายบอกว่าทาสีแล้ว
ไม่ทาสี
no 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 อย่าเอาเท้าไปเหยียบอย่างนั้นมันไม่ดีลูก
ใช่ ทาแล้ว
รอยายบอกว่ายังไม่ทา
ทาจริง
รอนั่งตรงนี้ได้เหรอตรงนี้ขัด
แต่อย่างเงี้ย
ตรงนี้เพิ่งจะขัดนะเนี่ย ตรงนี้เพิ่งจะขัด
โอ้โห
โอ้โห
ลงไปละ
หนูชอบไหม ชอบไหมลูก
ชอบห้องบนมากกว่า
ชอบข้างบนมากกว่า โอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวบอกให้ตากับยายไปขัดข้างบนให้หนูเนียนๆนะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไปจัดบันไดให้หนูแป๊บ
โอ้ยบันไดหนูยังไม่ได้สักทีเลย <laughs> รอต้องรอบันไดก่อนเดี๋ยวให้ช่างบันไดมาทำให้
วันที่100มั้ง ช่างใหญ่
เดี๋ยวช่างใหญ่จะมาทำลูก ช่างใหญ่ วันไหนช่างใหญ่มาคะ มาเยี่ยม ยังไม่มาใช่ไหมคะ
ยัง
ร้อนนึกว่าจะมาเยี่ยมก่อน
ยังไม่รู้จะมาไว้มา แล้วเข้ามาก็ทำนะ
เราไปแข่งรถ แม่เราไปแข่งรถเด้อ
ครับ
แข่งรถหล่อๆรถไปไก่
ไปสร้างบ้านตัวเองได้เลยนะเนี่ย เนียนกริบอย่างเงี้ย อยู่ที่นู่นสร้างหรือยังคะต่างชาติ
ยัง
ยัง
มีแต่
ฮะ
บ้านไม้
บ้านไม้
ใช่
อ๋อ ไม่ทำบ้านปูนกันเหรอ
ยัง
รอ
ปูนข้างล่างไม้ข้างบน มัน
อืม
กำลังประกอบ
ตรงนั้นยังไม่ได้ขัดใช่ไหม เพิ่งจะเริ่มขัดใช่ไหมคะเนี่ย อืม ต่างกันมากเลยไอ้ที่ยังไม่ได้ขัดกับที่ขัดแล้ว
เดี๋ยวก็ลื่น
แล้วตอนแรกที่ปูนมันแตกไม่ใช่ปูนอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
มันไม่ได้เกี่ยวกับปูนหรือ
ใช่ ไม่เกี่ยว
เขาเอาปูนมาผิด
ติด
อื
มันกำลังจะชับ
รอเนี่ยเนียนมากเลย
ที่เป็นได้
ที่เราเคยใช้เราใช้แต่ปูนนี้ใช่ไหม
ใช้ปูน
เออถึงว่าถ้าเราไปใช้ปูนนั้นแตกไม่มีใครอยากเอาเลย <laughs> ไม่มีใครจ้างเลยนะเนี่ย <laughs> เรากลับเฉยๆเลยนะ <laughs> เกือบได้กลับบ้านแล้วแม่ยอง ฮะ ชื่อยงหรือยองนะ ยองเกือบได้กลับเด็กเหมือนกลับแคมป์เลยนะ <laughs> เขามาเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะเขามาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนทำไม
แผ่นสกริมมาแล้วเหรอ
ครับ
แผ่นสกริมมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับระวัง
นี่เหรอ
ครับ
อ๋อ ก็เลยขัดใช่ไหม อ๋อ
ครับขึ้น
ขัดก่อนแล้วค่อยใส่ใช่ไหม
ครับ
หรือใส่แล้ว
ใช่แล้ว
เหรอ
ครับ ลืมแล้ว
ไหน ใส่หมดหรือยัง อ๋อ เรียบดีแบบนี้
เรียบแล้ว
ก็เลยจะขัดแล้วก็ค่อยทาสีอะนะ
ใช่
ต่อไปเป็นงานอะไรงานฝ้าเขาจะเข้ามาเหรอ
ครับเวลาเสร็จก็งานป่า
เนอะ ไหนสกริมนี่มันเป็นแผ่นหรือเป็นปูน
พูดเลย
อ๋อ เป็นปูน ถุงสีส้มๆเนี่ยเหรอ ใส่เยอะหรือยัง หรือมีแค่หรือข้างหลังยังไม่ทำข้างบน
นี่เดี๋ยวทำโอนก็นั่งทำอยู่
อ๋อ ข้างล่างทำหมดแล้ว
หมดแล้วข้างในเสร็จแล้ว
อะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้ไปละ <laughs> ไม่ปิดแมสล่ะคริม บองคิมเตาอัด <laughs> นี่ก็จะเป็นบ้านนะคะ บนสุดห้องแรกก็จะเป็นห้องน้องวินเทจ สนุกไหมครับ
ลูกคะ
เหรอครับ เล่นเสร็จแล้วอาบน้ำข้างล่างเลยนะครับ
ไม่อยากอายคุณ
อายคน
อุ้ยตะกแตน
หุยตั๊กแตน
เยอะเยอะ
วันนี้สกริมเสร็จแล้วนะคะ แลดูจะเป็นเหมือนสีปูน แต่เวลาจับไปเลี่ยมมาก แล้วเหมือนแบบว่า ทาสีเข้าไปนี่สวย มันจะไม่เหมือนปูนข้างนอกสากๆแบบนี้ที่ฉาบแล้ว สกริมก็คือจะเป็นแผ่นเรียบ จะเรียบมาก เวลา ทาสีแล้วก็จะสวย ทำสกริมข้างนอกนี่ก็โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง เป็นเคาน์เตอร์ มันจะเป็นครัวทางออกครัว ลานซักล้าง เห็นบอกว่าจะใส่ถังน้ำ ถัง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนอกนะคะ เป็นกับครัวไทยครัวนอก ปรับดินเรียบร้อย ฝั่งนั้นก็จะเป็นโรงรถ นี่ งานฝ้าก็จะเข้า